วิธีการสมัครบัญชี Google Ads นะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ลงโฆษณานั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่หน้า Google เลยนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ad dot google dot com หรือ ads dot google dot com นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรงคำว่าเริ่มเลยนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ Google นะครับ ให้เราใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อให้สร้างแคมเปญได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เราจะสมัครโดยไม่สร้างแคมเปญนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นคำว่าสร้างบัญชีโดยไม่สร้างแคมเปญนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ Google บอกว่านะครับ ให้ยืนยันข้อมูลธุรกิจของคุณนะครับ ระบบจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อสร้างบัญชี คุณไม่สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าเหล่านี้ได้ในภายหลัง ดังนั้นโปรดเลือกอย่างระมัดระวังครับ อันแรกเลยประเทศสำหรับการเรียกเก็บเงิน เรียกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วเขตเวลาก็เรียกเลือกเป็นนะครับ เวลาไทยครับ แล้วสกุลเงินครับ เลือกเป็นบาทนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ จะเป็นหน้ายืนยันข้อมูลการชำระเงินครับ อันแรกเลย เป็นประเทศไทยนะครับ อันที่สองนะครับ เขตเวลาก็เป็นเวลาไทยครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ประเภทบัญชีนะครับ ถ้าหากเป็นนะครับ บริษัทก็ใส่บริษัทไปนะครับ ถ้าหากเป็นบุคคลธรรมดา ก็ใส่บุคคลธรรมดาไปครับ แล้วก็เพิ่มบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับ เข้าไปนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ หมายเลขบัตรนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมใส่นะครับ หมายเลขบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับ เข้าไปแล้วก็การชำระเงินนะครับ การชำระเงินด้วยตนเองนะครับ แล้วถ้าหากใครนะครับ มีคำว่าการชำระเงินแบบอัตโนมัติให้เลือกอัตโนมัตินะครับ แต่สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมไม่มีนะครับ แต่บางคนก็มีให้เลือกแบบอัตโนมัตินะครับ แต่อันนี้จะเป็นการชำระเงินด้วยตนเองนะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ Google นะครับ ถามว่าต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับแคมเปญที่ปรับตามโปรไฟล์ของผู้ใช้จากผู้เชี่ยวชาญ Google Ads ทางโทรศัพท์ไหม ในวิดีโอนี้นะครับ ผมกดคำว่าไม่นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครนะครับ อยากให้ทางผู้เชี่ยวชาญ Google นะครับ โทรไปหาก็กดคำว่าใช่ได้เลยครับ แต่ผมกดคำว่าไม่นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ ของการสมัครบัญชี Google Ads นะครับ พอเราใส่ข้อมูลบัตร หมายเลขบัตรเดบิต หรือบัตรเครดิตนะครับ พอกดส่งเมื่อกี้ครับ Google นะครับ ก็จะตรวจสอบว่าเราใส่ข้อมูลบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตถูกไหมครับ ก็จะทดสอบโดยการหักเงินเรานะครับ ที่ผมจำได้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ Google ก็จะโอนคืนให้นะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ การสมัครบัญชี Google Ads ไว้ใช้สำหรับลงโฆษณานะครับ